ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านแม่หวาน โรงเรียนบ้านแม่หวาน เป็นโรงเรียนในสำนักงานประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วิสัยทัศน์โรงเรียน นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีความสุข มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ปรัชญาโรงเรียน การศึกษา คือการพัฒนาชีวิต ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดสิบห้า คน ข้าราชการครู เจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน อัตราจ้าง สาม คน ให้บริการทางการศึกษาครอบคลุมทั่วหมู่สาม ของตำบลป่าเมี่ยง จัดการศึกษาโดยใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นกรอบแนวทางในการทำงาน ผ่านแผนปฏิบัติการประจำปี ควบคุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยมีนายธีรพงษ์บัวลอยลม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารจัดการโดยใช้หลักการบริหารจัดการบ้านเมืองและธรรมาภิบาล เน้นการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา
กับจุดเน้นสี่ด้านและนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โดยใช้แม่หวานโมเดล
โรงเรียนได้เล็งเห็นว่าความสำคัญของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และสร้างความเชื่อถือให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตามประเด็นประเมินดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านนโยบาย มีการดำเนินการประชุมวางแผน เพื่อกำหนดทิศทางพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน จึงกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ เป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้โรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครอง โดยกำหนดมอบหมายผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการ ปรับปรุงซ่อมแซมและพัฒนา อาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีรายงานผลดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ โรงเรียนยังได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และรับการช่วยเหลือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชาวบ้าน ชุมชน ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ด้านที่สอง ด้านกายภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดบริเวณโรงเรียนโดยรอบให้สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม เช่น โรงอาหาร สถานที่ประกอบอาหาร อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา หน้าเสาธง ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องผู้บริหารสถานศึกษา ห้องประชุม ห้องสมุด รวมไปถึงการจัดบริเวณห้องน้ำ ห้องสุขาของครู และนักเรียนแยกชายหญิง สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีแผนผังอาคาร ป้ายชื่อโรงเรียน รั้วบอกเขตพื้นที่โรงเรียนอย่างชัดเจน มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ไม้กระถาง สวนหย่อม แปลงพืชผักสวนครัว เรือนเพาะชำ ศูนย์การเรียนรู้ในโรงเรียน ฐานการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียนในยามว่างอีกด้วย ด้านการจัดการห้องเรียน มีป้ายชื่อห้องเรียน และครูประจำชั้น ป้ายแสดงจำนวนนักเรียน สมาชิกในห้องเรียน ป้ายความรู้ คติพจน์ หรือคำขวัญ ห้องเรียนมีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวกภายในห้องเรียน สัญลักษณ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และมีการจัดป้ายแสดงผลงานนักเรียน มุมอ่านหนังสือ มุมสบาย เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเป็นระเบียบ และสะดวกต่อการใช้งาน ด้านที่สาม ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้เรียนและบุคลากร เน้นความสะอาดเป็นระเบียบ ตรวจสอบความแข็งแรง จุดเสี่ยงต่างๆ ที่เป็นเขตอันตรายให้อยู่สภาพพร้อมใช้งาน กำหนดจุดรับส่งนักเรียนให้กับผู้ปกครอง รั้วรอบๆโรงเรียนให้แข็งแรง เข้าออกโรงเรียนได้สองทาง ติดอุปกรณ์ดับเพลิงไว้ในอาคารเรียน อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่ว เวรยามควบคุมนักเรียนประจำทุกวัน ทั้งยังดำเนินงานภายใต้มาตรการโรคติดต่ออย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้ สร้างความตระหนัก สร้างภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีในการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ สร้างความรู้ ความเข้าใจให้ผู้เรียนในภัยคุกคามทุกรูปแบบ ด้านที่สี่ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านแม่หวาน การจัดการส่งเสริม มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อม เช่นการคัดแยกขยะ แยกขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะรีไซเคิล มีการนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์ สิ่งของเครื่องใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน มีน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอต่อนักเรียน มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ในการใช้พลังงานอย่างประหยัด โดยให้ความรู้นักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกในการรักโลก จัดกิจกรรมวันสำคัญ หรือในโอกาสต่างๆ และสอดแทรกบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่องสิ่งแวดล้อม ในหลายๆวิชาอีกด้วย ด้านที่ห้า ด้านพฤติกรรมของผู้บริหารและครูในโรงเรียน นโยบายของผู้บริหาร พยายามสร้างให้โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้าน ให้ทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน มีความรัก ความผูกพัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล มีความปลอดภัย เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคน ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข สร้างความสุขให้กันและกัน ทำให้ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มีจิตบริการ มีระเบียบวินัย แต่งกายสะอาด พูดจาไพเราะ คณะกรรมการสถานศึกษา วัดที่อยู่ในเขตบริการ ตลอดจนชุมชน ผู้ปกครองให้ความดูแลเอาใจใส่ และให้ความร่วมมือทุกกิจกรรม ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับ และสร้างความเชื่อมั่น ความศรัทธาให้กับผู้ปกครอง และชุมชนด้วยดีเสมอมา
สารดวงใจก้าวไกลทุกคน